มาดู ว่าไก่จะเห็นหิมะเป็นยังไงนี่ เอ้า เปิดดูสิ อ่า ตาย หนัก Hi lady หิมะตกแล้วเห็นบ่นี่ อือ ท่วมไปหมดแล้ว ออกไม่ได้แล้ว ค่ะ ค่ะ How did go? Hi ไม่มีอะไรกินเลย อาหารก็ไม่มีน้ำก็หมด อ่ะ ไก่เมืองหนาวนะคะ ไก่เมืองหนาวก็เป็นอย่างนี้แหละเจ้าค่ะ เอา ดู It's cold, baby.